เอากันให้ชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังนี่ คมชัดลึกที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ คมชัดลึก พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตี นี่พิมพ์ใหญ่พระประธาน เกศปลีที่ไม่ชนซุ้ม นี่ ขอบข้าง การตัดขอบยุคโบราณ การปาด ปาดขอบข้างเนี่ย ขอบข้างอย่างโบราณเนี่ยปาดลงและการปาด ลักษณะการปาด ปาดยุคโบราณด้วยเส้นตอกหรือของมีคมตัด เนี่ยขอบข้าง เนี่ยพุทธศิลป์เนี่ย พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ เนี่ยกรอบกระจก นี่ด้านซ้ายด้านซ้ายองค์พระเนี่ยกรอบกระจกบังคับตัดเนี่ย เนี่ยช่างไม่ได้ตัดทำให้เหลือเป็นปีก เนี่ยเส้นซุ้ม เส้นกรอบกระจกจะต้องวิ่งไป อ่าไม่เลยไม่ไม่เลยไปจากเส้นจากจากเส้นซุ้มครอบแก้ว ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยจะมาแปะจะจะไม่เลย เนี่ยเป็นส่วนเป็นสิ่งเป็นส่วนที่บังคับตัดเนี่ยต้องบังคับตัดส่วนนี้ เนี่ยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยพิมพ์ใหญ่เกศปลี เนี่ย เส้นซุ้มครอบแก้วด้านซ้ายเขาเรียกว่าแปลวซ้าย เนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธาน การปาด กรอบกระจก หลักฐานคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง พุทธศิลป์ ต้องถูกพิมพ์ คมชัดลึกที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง จำไปเลยพระทำมือ ตัดด้วยมือทีละองค์ทีละองค์เนี่ยออกมาต้อง ถูกพิมพ์แล้วสวยงามเนี่ยแต่การตัดขอบขอบข้างจะไม่สวยงาม เนี่ยเพราะตัดมือ เนี่ยตัดมือทีละองค์ ชัดเจนที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อพลิ้ว เนี่ยเนื้อ เนี่ย การห่อตัวการห่อตัวของเนื้อ อายุกาลเวลาร้อยกว่าปีการห่อตัวเนี่ยคราบไข่ คราบไข่เก่าๆเนี่ยฝังแน่นคงทนอยู่ในขอบข้างเนี่ย การขอบข้างทั้งสี่เนี่ย เนี่ยคนยุคโบราณผ่านมาหลายช่วงอายุคน เนี่ย คนยุคโบราณลูบๆคลำๆทำขอบทั้งสี่ จะต้องสึกสึกมนมนเนี่ยขอบต้องสึกสึกมนมน เนี่ยมีน้ำหนักตึงตึงมือในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ย้ำทุกคลิป ว่าพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม เนี่ย พระตัดมือยุคโบราณทีละองค์ ต้องถูกพิมพ์และสวยงามเนี่ย คมชัดลึกที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย เอาให้เห็นกันชัดๆที่สุด ในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ง่าย ไม่ง่ายอย่างที่คิด เนี่ยพระเกจิพระธรรมเทียม ห่างไกลที่สุด ไม่สามารถที่ทำเทียมขึ้นมาได้ ในพระสมเด็จวัดระฆังของ สมเด็จพระญาณโตพรหมรังสี เนี่ย คนทำเทียมไม่รู้ไม่เคยเห็นเนี่ยคิดขึ้นจะทำเทียมขึ้นมา ยากที่สุด ที่ผมย้ำทุกคลิปของช่องนี้ว่าพระสมเด็จพระระฆังยากที่สุดคือยากทำเทียม เนี่ย พิมพ์ต้องคมชัดลึกที่สุดเนี่ย คมชัดลึกที่สุดพระแกะมือทีละองค์ทีละองค์อ่ะ เนี่ยต้องคมชัดลึกเป็นที่สุด ถูกต้องที่สุดเต็มร้อยที่สุดในพระสมเด็จพระระฆัง จะทำไป พันคลิปหมื่นคลิปเนี่ย ทำไปให้คนได้เห็นได้รู้ จะได้ระวังระวังอย่าได้อย่ารีบจ่ายสตังค์ ในพระสมเด็จพระระฆัง ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไม่ได้เจอกันง่ายๆมีไม่มากแล้วก็หายากที่สุด เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งรีบจ่ายสตังค์เนี่ยเก็บให้ดีๆอย่าเพิ่งรีบจ่ายสตังค์ในพระสมเด็จพระระฆังไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิด เนี่ย คมชัดลึกที่สุดในพระสมเด็จพระระฆังเนี่ยพิมพ์ใหญ่ต้องคมชัดลึกต้องถูกพิมพ์เนื้อมวลสารเนี่ยต้องถูกทำการตัดขอบยุคโบราณในพระสมเด็จพระระฆัง ตัดมือทีละองค์เนี่ยพระตัดมือยุคโบราณ เอกลักษณ์ขอบข้างอย่างโบราณ เนี่ยคราบใครเก่าๆ เนี่ยพุทธศิลป์เนื้อมวลสารธรรมชาติริ้วร่องรอยในพระสมเด็จพระระฆัง ที่ย้ำทุกคลิปว่าต้องเต็มร้อยเท่านั้น ในพระสมเด็จพระระฆัง เนี่ย ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ ไม่อยากให้ใครเสียรู้คน ยากที่สุด เนี่ยเข่าซ้ายเข่าซ้ายนูนเด่นที่สุดในพระสมเด็จพระระฆัง เนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธาน ใบหน้าผลมะตูมเนี่ย เกศปลี ไหล่ซ้ายฝาต้องปีกกาแสดงลักษณะปีกกา เนี่ย เด่นชัดที่สุดในพระสมเด็จพระระฆัง เนี่ย เส้นชายจีวรพาดผ่านเนี่ยทำให้เข่า ช่วงเข่าด้านด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นตื้นขึ้นมา ด้านขวาก็เป็น ร่องลึกเนี่ย เนี่ยเส้นชายจีวรพาดผ่านมาช่วงเข่าทำให้เข่าซ้ายนูนเด่น นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ไม่มีในพระธรรมเทียมพระธรรมเทียมไม่สามารถทำขึ้นมาได้ นี่คือเป็นทีเด็ดเลยในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ทั้งเนื้อเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย ทั้งฐานทั้งสามชั้นเนี่ย ยากที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ฟันธงเลยว่าหายากแล้วก็มีน้อย อย่าได้เสียสตังค์อย่าได้เสียรู้คนเลยที่สำคัญคืออย่าได้เสียรู้คนเลย อย่าให้คนเขามาหลอก อย่าให้คนเขามาหลอกเราเลย มาหลอกเราแล้วเสียตังค์ด้วยเสียรู้คนด้วย เนี่ย พระสมเด็จพระระฆังเพราะฉะนั้นแสดงเอากันให้ชัดที่สุด เอาให้คมชัดลึกที่สุด เนี่ย ช่องนี้เข้ามาดูเถอะ อธิบายค่อยๆอธิบาย เนี่ยพิมพ์ใหญ่ค่อยๆอธิบายให้ดู ในพระสมเด็จพระระฆัง ยากที่สุด พบน้อยมีไม่มาก แล้วก็ทำยากคือทำเทียมที่ตัดตัดไปได้เลยไม่สามารถใครไม่สามารถที่จะทำเทียมขึ้นไปได้ในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยยากที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง คนจะทำเทียมขึ้นมาเนี่ย ยากที่สุด เนี่ย ยากที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เล่าเสียงดังๆให้ลูกหลานฟังได้เลย เนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะทำเทียมขึ้นมาได้ ในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่เอาไว้ชัดเนี่ยเอาไว้ชัดที่สุดเนี่ยใบหน้ามะตูม ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเอาไว้ชัดเจน เนี่ย เราจะได้หลอกเราจะได้คนมาหลอกเราเลย เราจะได้เสียรู้คนกันเลย เสียดายเงิน เนี่ย ช่องนี้ ด้วยความหวังดี ทุกครั้งด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ ยิ่งถ้าหลายๆล้านก็ยิ่งเสียดายเสียดายสตังค์ ดูกันให้ดีๆในพระสมเด็จวัดระฆัง เอกลักษณ์สำคัญ พุทธศิลป์ต้องสวยงามเนื้อมวลสารต้องถูกทำริ้วร่องรอยคือไปเป็นใบประกันเป็นใบการันตี รอยปูไตนอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ ริ้วระแหง เอกลักษณ์ต่างๆในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ เป็น ทีเด็ดที่เด็ดขาดที่สุด ที่ไม่สามารถที่จะทำเทียม ขึ้นมาได้ ต้องคนรู้ศึกษาให้ดีๆ เราจะได้ไม่เสียสตังค์แล้วก็ไม่ได้เสียรู้คน เล่าลูกหลานฟังมาดูช่องนี้ได้พระสมเด็จวัดระฆัง รู้ยัง ยากทำเทียม